วันนี้ค่ะมินรวบรวมรถเก๋งเกียร์ธรรมดาราคาประหยัดมานะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งที่เป็น อีโคคาร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ราคาสบายกระเป๋านะคะ แนะนำเลย สี่ คันนี้นะคะเนาะวันนี้เราอัดคลิปกันวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเกิดว่าดูแล้วถูกใจนะคะ รีบแชทมาหามินได้เลยที่ ไลน์ แอท ไอ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะ เดี๋ยวมิ้นจะเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นสีชมพูคนเดียวของเราก็คือนี่เลยค่ะ Nissan March หนึ่งจุดสอง เอส เอ็ม ที นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คันนี้เนี่ย ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ สามพันแปดร้อย บาท เงื่อนไขถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าจะต้องรับเงินเดือนผ่านธนาคาร มีประกันสังคมนะคะ หรือว่าไม่มีก็ได้แต่ขอรับเงินเดือนผ่านธนาคารนะ มีแบบโค้ดโอนเงินเข้าบัญชีแบบ Salary นะคะ ตรงนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลย เงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ อายุงาน สาม เดือน ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คันนี้เป็นสีชมพูเกียร์ธรรมดานะคะ ให้ดูโดยรวมรอบคันก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังเพิ่งหัดรถเป็นใหม่ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะซื้อให้น้องนะคะ ไว้ใช้ในบ้านก็ได้อยู่นะสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ เพราะว่าสีค่อนข้างน่ารักเข้ากับเล็บแล้วเลยนะคะเนาะ <laughs> จริงๆ สีน่ารักมากนะคะ และที่สำคัญคือคันนี้ค่ะ ไมล์น้อยมากนะอ่ะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะเนาะนี่ ไม่เอ่ยอ่าเห็นเห็นสามสามสามแปดเก้านะคะเนาะเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ซึ่งเป็นปกติของรถเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะคะเนาะนะแบบนี้นะคะเนาะก็ใช้งานง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะ อีกคันนึงนะคะ เดี๋ยวจะขยับเข้าไปดูคันอื่นบ้าง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะ เล็กๆ น่ารักเนาะเหมาะสำหรับสาวๆ ที่แบบว่าของไม่ได้เยอะมากนะ ด้วยท้ายที่เขาเป็นท้ายตัดนะคะ จอดที่ไหนก็สบายๆนะตัวนี้นะคะ เพราะว่าถอยจอดง่ายกระทัดรัดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอีกคันนึงนะคะเนาะที่ราคาใกล้เคียงกันเนาะขยับมานะคะ ที่คันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ รถปีเดียวกันเลยค่ะ สองพันสิบเจ็ด นะคะ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ คันนี้เนี่ยเป็นสีดำด้วยนะคะ แล้วก็รูปทรงของเขาแบบนี้เขาเรียกว่าทรงซีดานนะคะ ก็คือเก๋งสี่ประตูมีฝาท้ายปิดค่ะ คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันไม่แพ้กัน เขาได้รางวัล Car of the Year นะคะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆ สมัยมิตซูกำลังบูมนะคะ ตอนนั้นปี ห้าหก จำได้เลย เพราะว่าเป็น marketing รถใหม่มาก่อนนะคะ ตัวนี้กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะเนาะ พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ ด้วยทรงที่เป็นเหมือนรถเก๋งซีดานนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าเขาเก็บของได้ขนาดไหนนะคะ ด้านหลังนะ นะคะ ตัวนี้ข้อดีคือเขาจะได้พื้นที่เก็บของด้านหลังที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเนาะ แต่เมื่อกี้ทรงแฮชแบ็กก็ได้ความกระทัดรัดถอยจอดง่ายนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลค่ะเนาะ อันนี้นะ ในพื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะเนาะแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ชุดแต่งกรอบโครเมียมค่ะ คันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะคะเนาะห้า speed นะคะเนาะตัวนี้ เอ้ย ผิดคัน กุญแจเมื่อกี้กุญแจอีกคันหนึ่งนะคะ นี่ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แค่เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะตัวนี้นะ สามเก้าเก้าเก้า นะคะเนาะคันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยถ้าลูกค้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ วิทยุนะคะต่อบลูทูธได้นะคะเนาะคันนี้นะ นี่นะข้างในนะคะเนาะ อ่ะแล้วก็มีสมุดคู่มือรับประกันค่ะที่มาจากศูนย์มิตซูนะคะ ตัวนี้นะคะมีสมุดคู่มือรับประกันนะนี่นะคะ สมุดคู่มือการใช้รถนะคะเนาะให้ดูก่อนเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะเนาะนี่นะเขาเทียบกัน สามเก้าเก้า นะคะโอเคเลขไมล์ตรงนะคะเนาะลูกค้าสามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เพราะว่า warranty ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ ห้า ปีนะคะ ก็อันนี้มันปี หกสิบ ใช่ไหมถึงปี หกสิบห้า เลยนะคะเนาะสำหรับ Mitsu Attrage คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่แค่เพียงนี้เลยค่ะ สองแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ มนุษย์เงินเดือนฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทค่ะเนาะเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะคะ เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างเดี๋ยวพาไปชมนิดนึงนะ อ่าตัวนู้นนะคะ เป็นซูซูกิใช่ไหมซูซูกิใช่สิซูซูกิเซียสค่ะเนาะทางด้านนี้นะคะ ซูซูกิเซียสเนี่ยเขาก็เป็นอีโคคาร์ของค่ายซูซูกินะคะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่ะเนาะเป็นรุ่น จี เอ เอ็ม ที นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะว่าชอบทรงแบบไหน แต่คันนี้ก็เป็นทรงซีดานเหมือนกันนะคะ โดยรวมทั่วไปคันนี้จะได้ความใหม่นะ มาเปิดให้ดูข้างในนิดนึง ทุกคันนะย้ำไม่ไม่ถึงแสนนะคะ ไม่หลักหมื่นนะ เปิดให้ดูนิดนึง หอมจังเลย เราก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าเนี่ย หอม ชื่นใจนะคะเนาะ นี่นะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะตัวนี้นะคะเนาะซูซูกิเซียสค่ะเนาะได้ความใหม่นะคะเนาะเบาะเบอะนะคะเบาะพรมเราซักให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะคะสองหกสี่นะคะ ราคาใกล้เคียงกันกับ Mitsubishi Attrage เมื่อกี้นะคะ ขออนุญาตไม่สตาร์ทให้ทุกคนดูเพราะว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะเนาะจริงๆก็ไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นอะนะไม่แอปนะคะเนาะ แต่แอปว่าทำเป็นเนี่ยก็ไม่ได้นะคะเนาะโป๊ะนะคะเนาะนี่ราคาคันนี้ค่ะ สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะเนาะรถจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ก็ปีอ่อนกว่าเมื่อกี้ไป หนึ่ง ปีนะคะ อีกคันนึงนะอ่า คันสุดท้ายของเราแล้วที่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ นิสสันอเมร่านะคะ อันนี้เขามีชื่อเสียงในเรื่องของความกว้างขวาง ย้ำเลยนะ ถ้ามีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วอยากได้รถกว้างๆแต่ประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ เปิดให้ดูนิดนึงว่าเขาเนี่ยมีพื้นที่เก็บของที่กว้างกว่าทุกคนนะ นี่ ด้านหลังมาดูข้างหลังนิดนึง นี่ ข้างหลังลึกมากแม่ นะ พอๆกันกับ Vios เลย นะ ข้างหลังนะคะเนาะ ถ้าเทียบกับ Attrage เทียบกับ Ciaz นะคะ นี่ชนะเพื่อน เพราะว่ากว้างกว่าเพื่อนเลยนะคะเนาะนี่นะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง สาม จุดค่ะนะสำหรับคันนี้นะคะเนาะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของเลขไมล์ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่ะเปิดให้ดูนิดนึง คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เข้ามาแล้วหอมทุกคันเลยบอกเลยว่าเราทำความสะอาดมันสะอาดมาก เลขไมล์อยู่ที่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะ อยากได้คันไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินได้เลยนะคะเนาะออปชั่นต่างๆของแต่ละคันนะคะ มินถ่ายคลิปแยกคันไว้ให้แล้วนะคะเนาะตัวนี้นะ ก็คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ อย่างที่บอก สี่ คันนี้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาม คันนี้ใหม่มาก ไม่หลักหมื่นนะคะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรถเกียร์ธรรมดานะ ก็แนะนำเลยค่ะ สี่คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ก็ถ้าเกิดจะไปดูรถใหม่นะ ลองแวะมาดูพวกนี้ก่อน เพราะราคานะคะหายเกินครึ่งนะ เกือบครึ่งเลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อที่ศูนย์นะ ออกมาก็เริ่มต้น สี่แสน กว่าๆแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง สภาพโดยรวมเหมือนกัน เซฟเงินในกระเป๋าไปเยอะนะคะเนาะ ทุกคันนะคะเป็น อีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เพราะว่าเครื่อง พันสองร้อย ทุกคันเลยนะคะเนาะ อยากได้รถเกียร์ธรรมดาราคาประหยัดประหยัดนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายกระเป๋า ก็แนะนำทั้ง สี่ คันนี้ค่ะสำหรับคนที่ชอบรถเกียร์ธรรมดานะคะ ย้ำเลยวันนี้เราอัดคลิปกันวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าอยากได้รถพวกนี้ให้รีบแชทมาหามิ้นก่อนนะ ที่ ไลน์ แอท ไซน์ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม หรือโทรหามิ้นนะคะ ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่หนึ่ง หรือว่า ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่สอง นะคะ แชทมาหามิ้นใน ไลน์ นะคะ หน้าตา ไลน์ จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวกดให้ดูนิดนึง โอ้ย ผิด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  <laughs> นี่นะคะนานี่นะคะ แบบนี้นะคะ โป๊ะหนึ่งนะคะเนาะนี่กดตรงนี้เลยค่ะ แชทมาสอบถามข้อมูลมินได้เลยนะ ปกติจะตอบแชทเร็วเป็นพิเศษยกเว้นที่เวลาไม่ทำการนะคะเนาะเวลาทำการก็ตอบแชทเร็วมีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถาม ส่งโปรโมชั่นถึงลูกค้าในโทรศัพท์ดูง่ายนิดเดียวนะคะเนาะอยากมาดูรถตัวจริงที่ร้านกดแผนที่ได้เลยค่ะ รถมือสองคนเชียงใหม่เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ